อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้
โอ้พระห่วงท่าในสุดยอดดีครับ สมเด็จพ่อพูนวัดไผ่ล้อมรุ่นแรก ปีเก้าสาม เหลือเท่านี้ นี่ฮะ ขอบคุณนะมีคนเอาไปตัดลง YouTube แล้ว เนี่ยสมเด็จรุ่นแรกพ่อพูนวัดไผ่ล้อมจริงๆแล้วดู ข้างหนึ่งหนาข้างหนึ่งบางเหลือเท่านี้ พ่อพูนวัดไผ่ล้อมไม่ต้องพูดถึงความเก่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดองค์องค์ละพันห้าร้อยบาทวันนี้ สมเด็จหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมรุ่นแรกสองสี่เก้าสามพันห้าร้อยบาทปิดไปพ่อพูนวัดไผ่ล้อมเหรียญรุ่นแรกเหรียญละแสนฝ่า
ใช่
สมเด็จที่เล่นเป็นรุ่นแรกคือสมเด็จหลังองค์พระสีชมพูสร้างทีหลัง นั่นปีหลังปีสองพันห้าร้อยแต่รุ่นแรกสองสี่เก้าสามเจ้าของเขียนไว้ชัดเจน นี่เหลือเท่านี้จากหลายๆสิบองค์ พันห้าร้อยบาท ก็ขนาดรุ่นแรกเนื้อสีชมพูยังองค์ละสองพันนะ อันนี้รุ่นแรกตัวจริงเก้าสามท่านสร้างพระพุทธก่อนรูปเหมือนคือก่อนเหรียญตัวเอง เล่นมามายี่สิบปีก็ไม่มีให้เห็นครับ เพราะหลังจากนี้ ผมถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวก็จะลง Facebook ก็จะบอกให้คนรู้จักสายตรงพ่อพูนต้องมาองค์ต้องมีสามสี่พัน
จริง
จะองค์ละเจ็ดแปดพันก็ไม่ได้ก็ไม่ได้แพงเกินไป เอาให้ถึงพี่ อ่ะเราที่ผมเก็บไว้เอาหยุดก่อน อ่ะให้ถึงพี่สายันยะแสง พี่ฟรา เอ็น เค เอาเอาเข้าไป หลวงพ่ออุตตมะ ลูกอมสีเทาพ่อพิน เม็ดละสี่พันห้าครับ สีเทาหายาก
หาไม่ได้ครับพี่
แล้วก็น่าจะเหลือสักสามเม็ดหรือสี่เม็ดด้วยแค่เฉพาะในกล่องผมเท่านั้นพระพ่อพินน่ะที่ผมไม่แบ่งเพราะหาเพิ่มไม่ได้
ยาก
อ่ะมาหลวงพ่ออุตตมะวันนี้ ยอดขุนพลหลวงพ่ออุตตมะ โหเนื้อแกคุกลักเลยนะเนื้อเหมือนเนื้อยาจินดามณีเลย
เนี่ยพี่เอาเอาเอาเนี่ยเอาเนี่ยมาตีเป็นผง
จริง อ่า
ที่แตกๆอะ
นะครับคือหลวงพ่อเนี่ย นะครับได้เอาพระ
โซนเดียวกันเลยมา
เนี่ย
อันนี้รุ่นแรก
ยอดขุนพล นะของท่านมหาสิทธาผู้ผู้อ่องที่เจอที่ท่านได้มาเนี่ยเอาผงแตกหักมาบดแล้วก็ทำยอดขุนพลของท่าน สามพิมพ์ แหมอยากให้อยู่ที่คนเดียวเลย นะครับสามพิมพ์เอาเท่านี้ เอาเท่านี้สามพิมพ์นะ พี่พงจันทร์ พี่พงจันทร์ขึ้นก่อนพี่ทวีโอ้เป็นเรื่องที่ นะครับ นี่ครับยอดขุนพลหลวงพ่ออุตมะเก่งมาก ก็ทั้งอำเภอสังขะท่านยืนหนึ่งมาตลอดนะครับ อันนี้คือ
ลูกอมพิษ
ลูกอมสายสิญจน์ อ่าจะเรียกลูกอมพิสมรก็ได้ของหลวงพ่ออุตมะท่าน โอ้อ้าวนี่ พิสมรหลวงพ่ออุตมะ พี่ตีสุขในธรรมพี่ทวีวันนี้พลาดหลวงพ่ออุตมะสองรายการแปลกแปลกแล้วแปลก อ่ะนี่เจอแล้ว
ใช่ไหม
คือพระเวลาเข้ามาให้แยกพระวันนี้ไม่แยกนั่นแหละครับเนี่ยเดี๋ยวก็หาว่า นะครับ พี่โอ๊ตใจร้ายเดี๋ยวหักเงินเดือนคนละสองพันติ๊กไว้วันนี้หักสองพันก่อน ใช่เมื่อวานพันหนึ่งยังไม่ให้ค่าแรงเพิ่มเลยวันนี้หักสองพันแล้ว
ใช่
นะครับ นี่ บางอย่างเป็นทีเด็ด อันนี้อินโดจีนทั้งคู่นะ เนี่ยอินโดจีนทั้งคู่ รูปเหมือนพ่อเดิมอันนี้จะสบายใจชัดเจนหน่อยเพราะอันนี้รุ่นที่เขาเล่นหากันอยู่แล้วเรียกรุ่นยายพวง นี่ทันพ่อเดิมนะแบบนี้ อันนี้ปู่ทวดเลี่ยมเดิมจากวัดคือแบบนี้ นี่ต้องบอกว่าถ้าเลี่ยมเดิมคือเลี่ยมแปะตังเดิมแบบนี้คือเลี่ยมเดิมจากวัด ก็จะห่วงพ่อผางหน่อย อย่างอื่นไม่ค่อยห่วงอะห่วงพ่อผางอย่างเดียว แต่พ่อผางนะแขวนแล้วรวยได้จริงอันนี้น้ำเต้า พ่อสด อันนี้ปู่ภู ยี่ห้าศตวรรษอันนี้ปู่ภู ปิดน้ำเต้า สองพันน้ำเต้ารุ่นสี่ ส่องไฟจะเห็นเอข้างในเป็นรูปสี อ่ะเอางี้เอาแบ่งไป ใช้กันอย่าไปเหมาหมดเดี๋ยวจะได้คนเดียว แบ่งไปใช้กันน้ำเต้า ไม่ต้องเอาสองพันหรอกน้ำเต้าลูกละพันมีให้สี่ลูก พิมพ์ปิดไปแต่พี่เปียนะได้ได้หนึ่งลูกแล้วน้ำเต้าลูกละพันมีให้สี่ลูกพิมพ์ปิดไปพี่ป๊บพี่นัทปียนัทพี่โพเพอร์ตี้พี่จอร์จคิงแล้วก็พี่อีกหนึ่งท่านได้เขาใต้อีกหนึ่งท่านโอเค รูปเหมือนพ่อเดิมเอาแปดพัน
อืม นี่ครับ
อ่ะพี่ณัฐวัฒน์ได้ไปคนสุดท้ายแปดพันครับรูปเหมือนพ่อเดิมเก็บรูปเหมือนพ่อเดิมตอนนี้นะ อีกไม่กี่ปีคุณสบาย เพราะว่าทันพ่อเดิมเสกพุทธคุณก็เท่าองค์ที่เขาซื้ออยู่เป็นแสนๆนั่นแหละ พี่จอร์จคิง
นั่งนั่งนอนอยู่
อันนี้ปู่ทวด
ประกบ
เนี่ยศูนย์แปด ปู่ทวด หลวงพ่อโสธร เอาสองพัน หลวงพ่อโสธรเอาสองพัน หลวงพ่อโสธรปีศูนย์เก้าสองพันบาทครับพี่จอร์จคิงได้ไป พ่อผางเอา เอาพันห้า ครับพ่อผางพันห้าเหรียญที่ชุบนิกเกิลนะ ให้รู้ไว้เลยเป็นเหรียญที่แท้ออโต้
งานทำอยู่
นะครับ พี่พิสิทธิ์กุ้ง ปู่ทวด เอาตอนนี้ ปู่ทวดเอาตอนนี้ องค์เนี้ย เขาทารักอะเลยไม่เห็นเนื้อใน องค์เนี้ยอย่าไปตีราคาแต่ถ้าล้างรักออกมาเป็นปู่ภูก็ประมาณสักสองหมื่นถึงสามหมื่น โอ้เหรียญปู่สุขกรมหลวงเอาตรงนี้ที่เหลือเนี่ย เนี่ยพิมพ์ไปแล้วครับพี่บ๊อบบี้ อันนี้พิมพ์แขนเล็ก พิมพ์ไปแล้ว อันเนี้ยถ้าคุณล้างรักออกมาแล้วใช่ก็หลายหมื่นแต่สี่พันสององค์นี้ก็สี่พันแล้ว ที่เหลือคือผมให้ไปนะครับ อยากจะเอาเนี้ยไปใส่ตลับแท้ๆ รู้ไหม เนี่ย แร่บางไผ่นะ นี่แร่บางไผ่ปู่จันโมลีเลยเพิ่งเข้ามาดูเพจครับโอเคขอบคุณครับพี่บ๊อบบี้ เนี่ยแร่บางไผ่หลวงปู่จันวัดโมลีเลย แท้ๆเลยเนี่ยนะ แล้วแร่บางไผ่อ่ะ ต้องแบบเนี้ย ถ้า เขาจะกินตัวเอง อ่าเขาจะค่อยๆลานนะครับกินตัวเอง เนี่ยคือพระหลักยอดนิยมของวงการที่คุณเห็นอยู่เนี่ย อ่ะ พอผางเหรียญนี้หนึ่งเก้า ได้ไปอ่ะแขวนนะครับแขวนพระผางแล้วจะรวย ขอได้จริง หลวงพ่อผิดนะ หมดนี่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท หลวงพ่อผีนะวัดสนมราวอันนี้น่าจะประมาณสิบกว่าองค์ยี่สิบองค์
ได้
อ่ะหมื่นห้าพันบาทเอาหมื่นห้าเนี่ยเอาหลวงพ่อผีนะวัดสนมราว ผมบอกนะแพงมากหลวงพ่อผินะในในสายลูกศิษย์ครับ ฮะ ใครได้ไป หลวงพ่อผินะวัดสนมลาวเนี่ยผมบอกนะท่านติดต่อคือท่านติดต่อกับเทพได้เชิญเทพ ลงมาทำวัตถุมงคลท่านได้ นะครับ พี่พิสิทธิ์ ปิดตาสภาพนี้ตีเท่าไหร่ สภาพนี้เหรอ คือต้องบอกว่าแร่บางไผ่อะปัจจุบันเนี่ยเหมือนของที่ไม่มีให้เห็นแล้วอะคือ คือไม่มีแล้วหมดไปแล้วแร่บางไผ่เนี่ยเขาในอดีตเนี่ย เขาชั่งละเหมือนทองคำนะครับน้ำหนักยิ่งเยอะยิ่งแพงเขาชั่งเป็นน้ำหนักนะ ไม่งั้นคงไม่เป็นปิดตาเบญจภาคีประเทศไทย นะครับปิดตาแร่บางไผ่ คุณไม่ได้เจอตัวจริงกันง่ายๆหรอกครับ และอันนี้เป็นพิมพ์ของปู่จันวัด โมลีเป็นปิดตาเบญจภาคีของประเทศไทย เสมาเลี่ยมทอง พ่อเท่าอินเทวดาครับ อันนี้ผมต้องเก็บให้พี่สมชาย ไม่รู้พี่สมชายอยู่หรือเปล่าว่าพี่สมชายขอผมไว้ไง อันนี้คือหายากเพราะว่าเป็นบล็อกพศตรง ไม่ไม่ไม่ลูกบอกเจ้าโอ เพราะเดี๋ยวเป็นพศพศโค้งนะครับ ไปบอกเจ้าโอบอกเจ้าโอ ครับ งั้นวางไว้ไม่เป็นไรลูก นี่คือปิดตาเบญจภาคีประเทศไทยที่หา ทันไม่ได้แล้ว นะครับใครอยากได้ปิดตาเบญจภาคีแล้วอยากได้สวยๆไม่มีสวยครับสวยๆจะเก๊เอา แร่บางไผ่อ่ะเขาบอกปิรันดูไข่บางไผ่ดูเซียน เป็นแร่ที่มีคุณวิเศษ อยู่ในคลองบางไผ่ เขาจะกินตัวครับแท้ๆ โอ้ย ขนลุกจริงๆถ้าคนเล่นพระจะรู้ว่าเนี่ยคือปิดตาในฝันของคนหลายๆคน ที่สร้างน้อยเพราะว่าไม่ได้เล่นแร่แปรธาตุเอาแร่ที่มีอยู่ในคลองบางไผ่กว่าท่านจะเก็บได้กว่าท่านจะรวมเลี้ยงใส่โอ่งกว่าจะเอามาเททำเป็นพระ เนี่ยแหละครับ เนี่ย ถ้าไม่ดีจริงเขาคงไม่ยอมจ่ายตังค์เป็นล้านๆเพื่อไปแสวงหามา บูชาครอบครองกันหรอกครับ ไม่มีแล้วครับนะในยุคหลวงปู่จันทร์ในยุคเก่าๆไปแล้วสมัยนี้ก็ไม่มีแล้วครับแร่นี้ก็สูญหายหมดไปแล้ว ปู่ทวด เอาพันห้า โอ้เนื้อนี่ ทัน นะครับสูสีอ่ะ ก่อนปีสองศูนย์แน่นอน โหพี่อ่ะพี่ทวีปิดปู่ทวดพี่ทวีชอบปู่ทวดมากถาดนี้มีพระอะไรบ้างโอ้โห นะครับถาดนี้มีพระอะไรบ้าง พอแพร เอาเนี่ย ถาดเนี้ยผมไม่รู้อะไรบ้างนะ หมดถาดนี้ฟังเอาเอง พ่อเท่าอินพอสอตรง โอ้พี่พิสิทธิ์ถ้าผมไม่ติดรับปากพี่สมชายไว้นะ ผมต้องจัดให้พี่พิสิทธิ์แน่นอน รุ่นสี่ โอ้เหลือเฟือเอามา ผมว่าอีเกินแล้ว อ่ะไปครับใครได้ไปพี่ชายสม
พี่ชายส้ม
ผมได้มาแต่ยังแช่น้ำมันจันทร์สุดยอดครับพี่ทวีครับอันนี้พี่ชายสมได้ไป อ่ะ นะครับอันนี้คือพระเครื่องที่ผมเก็บซอง นะครับศึกษาของผมไป อืมจะให้จริงเหรอท่านี้ เนี่ยนะฐานเนี้ยนะ ไม่มีใครไม่ไม่มีใครปิดหรอกเชื่อไหมผมจะบอกให้ เพราะไม่น่าจะมีใครกล้าปิดนะ ฐานนี้ผมพิมพ์ไปไม่น่าจะมีใครกล้าปิด แต่ผมกล้าพูดนะ ปิดไปลงเว็บขายได้กำไรเลยเอานี่พี่ครับนางกวักพ่อเดิมวัดหนองโพ ไม่ต้องไปเถียงกับใครนะครับอันนี้นางกวักพ่อเดิม จานเต็มองค์ พ่อเดิมวัดหนองโพพิมพ์นี้มีเนื้อเมกะพัดด้วย นะครับ นะอันนี้นะครับพิมพ์รัศมีปู่สุขมะขามเท่า อ่าแต่อาจจะเป็นยุคลูกศิษย์พ่อเอียแล้วว่าไปเอาที่ชัดเจนก่อน อันนี้เลี่ยมนาคแท้ทั้งองค์ นะครับ พระขุนแผน เนื้อชินหลายร้อยปี นะคู่นี้ก็ปาเข้าไปจะสองหมื่นแล้วครับ นี่พ่อเดิมวัดหนองโพนะนางกวักเนื้อตะกั่วมีจาน ปู่ยิ้มเจ้าเจ็ดองค์ละสี่พัน สององค์แปดพันแดงดำไปละ โอ้โหนี่ อ่าปูอ่อนวัดตึก สังกระจายปูอ่อนวัดตึกราชบุรี นะให้เข้าไป ปิดตาพิมพ์นี้ผมได้มานานแล้วนะ เนี่ย ปิดตาพิมพ์นี้ เป็นพิมพ์แพงของพระใต้นะ ปู่จันนี่เล่น พอแดงเสก อ่ะโอ้นี่ก็สามพันแล้วพอเปาะช่องลม ก็หลุดจนได้อ่ะรูปพ่อจงอุตส่าห์ไม่ขายแล้วนะ รูปพ่อจงวันหน้าต่างนอกรุ่นแรก กดเก้าให้ผมห้าตัว อะไรที่ผมหยิบมาแบ่งเนี่ย คือพระผมเนี่ย น้องผมพูดเสมอแหละพี่พระแพงๆพี่ก็วางไว้แบบเนี้ย
ใช่
เพราะห้องนี้ไม่มีใครยุ่งเลยครับ กดเก้าผมห้าตัวเลยครับไม่รับได้ โอ้โห สามองค์ก็ทะลุแล้วครับคือเวลาผมประเมินราคาพระนะผมหยิบพระมาสามองค์อะได้ราคานี้ที่เหลือยกให้ ประเมินราคาแบบเราเป็นคนเหมาพระเองเลยคิดเอาดิ นะครับ นี่ไงเนี่ย ปู่เผือกสาลีโขเนื้อผงเนี่ย เนื้อผงเนี่ยเนื้อผงเนี่ย นะครับ เอาเท่านี้ ครับ เนื้อผงเนี่ยเอาเท่านี้ ใครปิดแต่เนี่ยพี่พงจันทร์ใช่ไหม
ใช่
พี่พงจันทร์ อันเนี้ยหายากกว่าเหรียญ ในมือผมเนี้ย ดูราคานะ เอาเท่านี้ เอาเท่านี้ พี่นาที ในนี้นะครับพี่ได้รูปพระพรหมช่องแค รูปพระพรหมวัดช่องแคแท้แท้ทันตัวหายากกว่าเหรียญพ่อกวยปีหนึ่งห้า เจ้าของเขียนมาให้ เนื้อจากอาจารย์ชันณรงค์ชัดเจน เพราะสมเด็จพ่อกวยปีหนึ่งห้านี่ก็ทะลุหมื่นไปแล้วเหรียญหล่อพ่อเปิ่นวัดไร่ขิงหนึ่งสอง ประทับใจกดเก้าผมห้าตัว สองอันก็ทะลุหมื่นแล้วรูปพ่อเดิมช่องรูปพ่อเพิ่มรูปพ่อผมช่องแกหายากกว่าเหรียญ นะครับแล้วก็นี่สมเด็จพ่อกวยปีหนึ่งห้า หล่อพ่อเปิ่นวัดไร่ขิงอันนี้ แทบจะแถมทั้งหมด อ่ะผมให้เหรียญหายากพี่นาทีอีกหนึ่งเหรียญเหรียญโคราช หลวงพ่อธงชัย เมื่อก่อนนี่ใครได้เหรียญนี้นี่ถือว่าหล่อเลยนะผมจะบอกให้ลงหนังสือทุกเล่มเหมือนกันอ่ะไปแคปหน้าจอ รูปหล่อแบบนี้ใครมีซื้อให้องค์ละห้าพัน งงอีกแล้วประกาศรับซื้อองค์ห้าพันรูปหล่ออะไร เนี่ยใครมีซื้อให้องค์ละห้าพันงงอีกแล้ว พระอะไรซื้อให้อีกแล้วห้าพัน คุณงงมาล่ะผมประกาศรับซื้อพระให้คนต้องงงแน่ พระอะไรรับซื้อห้าพัน หมดถาดสี่หมื่นเหรียญเดียวสองแสนนะ เหรียญเดียวสองแสนหมดถาดสี่หมื่นนี้ผมต้องถึงขนาดว่า ต้องเลิกเล่นพระนะไม่ได้ไม่ได้จนนะแต่ถือว่า หลุดเยอะไปหน่อยคือ ฝ่ายอะไรนะอ่ากระทรวงเวทมนต์ลงโทษ นะครับ กำในมือไม่มีอะไรทำเอาราคานี้เลย ไม่มีแล้วครับ กำไว้ในมือแล้วเขียนห้าพันแฟนเพจจะปิดไหมคิดดิ น่าจะเป็นรายการแรกๆในประเทศไทยที่กำในมือแล้วจะมีคนปิดนะ ผมหล่อเพราะแฟนเพจนี่แหละแม้ไม่เห็นอะไรเลยแฟนเพจผมยังปิดอ่ะ พี่นาทีพี่ทำไมถึงปิดพี่เชื่อใจผมเหรอ พี่ผิดพี่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันจะทำให้คนเขามองว่ารายการผมว่าพี่กับผมเป็นหน้าม้ารู้กันหรือเปล่า อันนี้คือหลวงปู่ทวดวัดประสาทครับ ปีศูนย์หกไม่ต้องแปลกใจก็เอา ปีศูนย์ห้ามาเป็นแม่พิมพ์ไง ดูง่ายสบายตาสบายใจ ครับหลวงปู่ทวดวัดประสาทปีศูนย์ห้าเจ็บใจผมมาเจอพี่ช้าไปไม่ช้าหรอกครับเพราะผมดูเพราะผมดูหน้าน้องแล้วยังเล่นพระได้อีกนาน ไม่มีคำว่าช้าไปครับ รูปหล่ออะไรครับห้าพันอ่ะน่าสนใจไหมล่ะรูปหล่ออะไรห้าพันยังไงก็น่าสนใจอ่ะ เอ่อรูปหล่ออะไรห้าพันน่าสนใจอยู่แล้ว อะไรละองค์ห้าพัน รูปหล่ออะไรห้าพัน ร้อยกว่าปี ดินดินเดียวกับ รูปหล่อเพราะเงินดินเดียวกับเนื้อดินปูสุกอ่ะ เนี่ยในมือเนี้ย นี่ในมือผมต้องแพงมากๆไม่แพงไม่ได้ไม่สมศักดิ์ศรี เอาเท่านี้ พี่ธนัทไทยสม ในมือเนี่ยว่างเปล่าแต่ที่แน่ๆสามพันอ่ะผมให้พี่หมดนี่เลย
ใหญ่
กล่องละพันคงไม่คงหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะ
ไม่ได้พี่
ผมให้หมดเลย
ครับ
เนี่ยสามพันบาทเนี่ยผมให้หมดเลยหมดนี่เลย หนึ่งสองสามสามพัน ได้แล้วกดเก้าผมห้าตัว ครับ สิ่งที่ผมภูมิใจคือแฟนเพจผมให้เกียรติผม
เอาไปที่
ผมคงเป็นรายการแรกในประเทศไทยไหมฮะ ที่ แฟนเพจให้ใจและเชื่อใจ กันขนาดนี้ ครับ ลากันด้วยเหรียญ สตังค์สิบปู่เพิ่ม
อืม
ครับ